เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ยายจ้อยกินวันแฟนมาแล้วนะ
อะไรพี่
ยายจ้อยมื้อแลงยังกินวันแฟน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอางามเด้อ เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลย
โอ้ เฮ็ดงานไปกี่แล้ว ไม้งาม ไม้งาม
ว่าแต่เสียงกบขึ้นนี่ เสานี่งามโลดนะ
เอาบ่ทั่วซ้ำ บ่ทั่ว
เฮ้อ ตะปูล่ะครับ ตะปูครับ มาจิ้มบอก จิ้มบอก
ตะปูน้อยนี่ตะปูใหญ่
สวนฟ้านาดำ
ความตายนั้นแขวนคอทุกบาทย่าง แม้แต่ตดอยู่ดากยังเกาะ <laughs> บ่ โอ้ ยังแม้แต่ตดอยู่ก้นยังโง่โก่งขึ้นใส่ดังนางเอ๋ย เออ อีพ่อเราเว้าได้นี่ <laughs> จำเล่าครับ สุภาษิต <laughs> สุภาษิตผู้เฒ่าพาว่า
ผู้ให้แน่จักดอก ก็ผู้ใหญ่เด้อ
โอ้ มันเสาหน้าจืดบ่เนาะ เป็นแนวนี้เนาะ
พอบ่ได้บ่ส่งเลยบ่
แม่นๆ เปลี่ยนเสา เปลี่ยนเสา ใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับ เปลี่ยนเสาแล้ว แล้วก็สิเจิดแล้วบาดท่านนี่ โอ้ ห้องน้ำสวยงามนะครับ ทักทายพี่น้องแน่ ทักทายพี่น้องแน่ ช่างกระเบื้องเหมือนบ้า แน่นอนเลย สวยงาม สวยงาม ครับ เบิ่งใกล้ๆ ฝีมือการติดกระเบื้อง มีซิงค์พร้อม ว้า แน่นอน แน่นอน อ้าว นี่ครับ ทีมติดฝ้าเด้อ ทั้งพี่ประธานนี่ ผู้ใดสนใจ ครับ สวัสดีครับลุงวิน ครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศการเฮ็ดงานครับ ใกล้สิเลิกงานแล้ว เบิ่งทีมฝ้าเพิ่นเฮ็ดบ่ถึงชั่วโมง
ว่าเพิ่นเฮ็ดไปเต้นไปก็มีเด้อครับ
<laughs> ครับ ความสุข ความสุข เดี๋ยวมื้อสุดท้ายสิได้จ้ำจุนำกันอยู่ มื้อสุดท้าย มื้อสุดท้าย แปลงโฉมบ้านหลังใหม่ โอ้ งามงาม แหม ต่อครับ ต่อครับ สายเข่า สายเข่าเมื่อกี้ ครับ ครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้าชมงานนะครับ นี่เป็นทีมงานช่างยา ผู้ใดสนใจก็ติดต่อในเพจได้นะครับ ติดต่อในเพจได้นะครับ ติดต่อในสุรศักดิ์ FC ได้นะครับ ราคาเป็นกันเองนะครับ
ใจทำให้ฟรีช่าง
หัวไว้อย่าว่าเฮ็ดให้ฟรีเด้อ เออ อันแนวอื่น แนวอื่น แนวอื่น นะครับ ทั้งข้างบนก็จะเป็นการแอ้มของอีกชุดหนึ่ง ชุดฝ้าก็จะเข้ากระเบื้องก็เข้าของไผของมันนะครับ พี่น้องสนใจได้เลยครับ หรือนักศึกษาก่อสร้างอยากจะเข้ามาร่วมแจมนะครับ ได้นะครับ ร่วมฝึกงานได้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็มีงานอยู่นะครับ มีงานอยู่นะครับ งานฝ้า งานฝ้า งานฝ้าก็กำลังจะแล้วครับ แต่ตอนนี้คือเปลี่ยนเสาซะก่อน